สวัสดีครับ Jangmak นะครับวันนี้มาพูดถึง Barbarian นะครับผมเพราะช่วงนี้ไม่รู้จะฟาร์มที่ไหนแล้วฟาร์มที่ไหนก็ของตกน้อยด้วยไม่เหมือนเมื่อก่อนช่วงต้นต้นเซิร์ฟเวอร์เปิดเลยก็เลยมาแนะนำวิธีที่ผมฟาร์มอยู่ตอนนี้นะครับผมผมฟาร์มที่ Tree Winkle ที่ใช้ Barbarian นะครับผมมันจะเรียกเงินได้เยอะมากนะครับผมแล้วทำไมถึงผมมาช้าก็คือผมไม่รู้จะทำคอนเทนต์อันไหนช่วงนี้เลย <laughs> แต่ว่าผมเห็นบั๊กสำหรับทุกคนอาจจะใช้แล้วดีที่สุดนะครับผมบั๊กเนี้ยมันคือก็คือในเกาหลีในอเมริกาเขาใช้กันหมดนะครับแต่ว่าใน Thai ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนทราบอยู่หรือเปล่าบอกก่อนนะครับจะใช้วิธีนี้หรือไม่ใช้วิธีนี้ก็คือแล้วแต่คุณนะครับผมไม่ได้บอกว่าต้องใช้นะครับผมแต่ว่าผมอ่ะส่วนผมอ่ะใช้อยู่นะ <laughs> ประมาณนั้นอ้าวอะไรมันดีตรงไหนก็คือถ้าเรามี grip หรือว่า Breath of อะไรนะ Breath of the Dying นะครับผมถ้าเรามีดับอันนั้นอยู่แต่ว่าถ้าจะสร้างสองอันนะครับมันจะแพงไปเนาะเออมันใช้ rune โซด rune แว็กซ์อะไร rune แบบโลโอ้โหไม่รู้จะเรียกไม่รู้จะหาตรงไหนแล้วตอนเนี้ยแต่ว่าถ้าใช้วิธีเนี้ยถ้าใช้อยู่ที่ซ้ายมือชิ้นเดียวนะครับผมก็จะได้ผลงานเหมือนเราถืออยู่สองข้างนะครับผมแล้วถ้ามีบั๊กอื่นหรือว่าถ้ามียังไงถ้ามีอันไหนที่ผมสามารถจะ Share ได้นะครับผมเดี๋ยวผมก็กลับมา Share เหมือนเดิมนะครับผมอ่ะยังไงไปชมกันเลยนะครับผมบั๊กของวันนี้มาพูดถึง Skill Tree นะครับผมผม master ตัว Battle Order อ่า Sword Mastery แล้วก็ Whirlwind เป็นประจำนะครับผมแล้วที่เหลือก็คือ Up Find Item ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ chance นะครับมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดีนะครับผมแล้วที่เหลือผมไปอัพ Shout นะครับแต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่า Legit ของตัวเองต่ำกว่าก็คือไปอัพ Natural Resistance ได้นะครับผมพูดถึงอาวุธก่อนนะครับถือ Zweihander Grip นะครับผมแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น Zweihander แต่ว่าอาวุธที่แตกนะครับมันจะเป็นเริ่มต้นของบั๊กนะครับผมหมวกก็คือ Slayer Guard นะครับดีที่สุดของ Barbarian สร้อยคอก็คือ Crescent Moon Amulet นะครับผมเพราะว่ามันมี Mana Stolen per hit นะครับที่เราถืออยู่เพราะว่าดูดมานาแล้วก็ดูดเลือดได้นะครับผมเกราะก็คือ Wells นะครับกับ Great Havoc นะครับผมเพราะว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ Gold from Monster นะครับผมแล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Magic Chance นะครับผมเข็มขัดก็คือ Gold Drop นะครับผมเชื่อว่าทุกคนมีแล้วนะอันเนี้ย <laughs> แล้วก็อันนี้ด้วยครับ Chance Card ทุกคนมีแน่นอนครับผมตอนเนี้ยแหวนก็คือ Dwarf Starling สองอันนะครับผมรองเท้าก็คือ Inferno Strike นะครับมาเช็คเลยว่ามันแตกต่างกันตรงไหนนะครับผมถ้าถืออาวุธที่แตกอยู่แล้วก็ไม่ถืออาวุธที่แตกอยู่นะครับผม ส่วนตอนนี้ก็คืออาวุธถืออาวุธแตกด้วยกันนะครับผม และส่วนตัวนี้ก็คือถือกริปชิ้นเดียวนะครับผม 아이고. 다시 찍어야겠다. ข้อสรุปของวันนี้ก็คือมันก็เหมือนเป็นกระแสที่ว่าถ้าเราถือกริปอยู่อีกข้างหนึ่งหรือว่าอาวุธอันไหนชิ้นไหนก็ได้ครับถ้าเป็นบาบาเลียนถืออยู่ฝั่งซ้ายมือแล้วถ้าถืออาวุธที่แตกอยู่ในขวามือเนี่ย ในอาวุธที่ขวามือมันจะรับ เอ่อ status ของอาวุธที่อยู่ซ้ายมือเป็นอัตโนมัตินะครับผมมันเป็นบั๊กอยู่ตอนนี้แต่ยังไม่ได้แก้ไขเหมือนบั๊กของ ลูกจ้างทหารนะครับรับจ้างไอ้ รับจ้างทหารนะครับผมแต่ใน status มันจะไม่เห็นแต่ว่า ถ้าเราดู ตอนที่เราฆ่า monster เนี่ยก็จะเห็นชัดเจนนะครับผมมันเร็วกว่า แน่นอนนะครับผมยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม